นี่คือเรื่องราวของเด็กชายตาบอด ที่ต้องใช้ชีวิตในป่าที่มีสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่ด้วยตัวคนเดียว และถ้าเชือกที่ผูกอยู่กับตัวของเขามันเกิดหลุดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นอาจจะหมายถึงความตายที่กำลังเข้ามาเยือน Tethered ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ นาเดีย และลูกชายตาบอดของเธอที่ชื่อโซโลมอน อาศัยในกระท่อมกลางป่าของรัฐนอร์ทแคโรไลนาพ่อของพวกเขาได้จากไปแล้ว สิ่งเดียวที่เขาทิ้งเอาไว้ คือบันทึกเสียงที่เขาอธิบายให้เด็กชายฟัง ว่าพวกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ เพื่อรักษาอาการป่วยของแม่ แต่ความหวังมันกลับค่อยๆน้อยลง อาการของนาเดียแย่ลงไปในทันวัน ต่อมา นาเดียได้เรียกลูกชายไปตรวจดูกับดักก่อนออกจากบ้าน เด็กชายผูกเชือกติดกับระเบียง เพื่อให้เขาสามารถหาทางกลับบ้านได้ตลอดเวลา แม่สอนโซโลมอนให้รู้วิธีวางและหากับดักสัตว์ เขาเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แม่สอนวิธีการถลกหนังสัตว์ให้กับลูกชาย พวกเขาต้องทำมันอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้คนถูกทำลาย ในวันหนึ่ง เด็กชายขี้สงสัยได้จับแมลงตัวหนึ่งมาไว้ในขวด แต่เขากลับต้องเสียใจเมื่อรู้ว่ามันตายในเวลาต่อมา นาเดียผู้เป็นแม่ อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแบบนี้ พวกมันต้องการอาหาร น้ำ และอากาศในการอยู่รอด วันหนึ่ง แม่ได้พาลูกชายไปตกปลา เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อผู้ล่วงลับของเขา เธอวางแผนที่จะอบเค้กในตอนเย็น ทั้งสองมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำด้วยความตื่นเต้น ตอนนั้นเอง จู่ๆลูกชายก็เริ่มสงสัย ที่สัตว์และนกทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปทันทีที่พวกเขาเข้ามาใกล้ แม่สอนให้ลูกชายตกปลาทันใดนั้นเอง จู่ๆเด็กชายเขาก็ถามคำถามเกี่ยวกับความตายขึ้นมา แม่รู้สึกประหลาดใจ เธออธิบายว่าความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของการดำรงอยู่ มันเหมือนกับดักแด้ที่กลายไปเป็นผีเสื้อ ชีวิตยังคงจะดำเนินต่อไป แต่ในรูปแบบที่แตกต่าง แม่สงสัยขึ้นมา ว่าทำไมลูกชายถึงสนใจเรื่องนี้ เขายังเป็นเด็กที่จะมีชีวิตอยู่ไปได้อีกแสนนาน ทั้งสองนั่งอยู่นานแต่ก็ยังตกปลาไม่ได้สักตัว แม่แนะนำให้ลูกชายไปขุดดินหาไส้เดือน เพื่อเอามาเป็นเหยื่อ ตอนนั้นเอง เด็กชายก็ได้เจอกับโซ่เหล็กที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ เขาพยายามดึงมันออกมา เพื่อดูว่ามันผูกอยู่กับอะไร แม่สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่น่าสงสัย เธอรีบบอกให้พวกเขาตกปลาให้เสร็จ แล้วรีบกลับ เพราะฟ้าเริ่มที่จะมืดแล้ว ทั้งคู่กลับบ้านมา แม่เข้าไปรีดนมจากแพะ ลูกชายเองก็ช่วยในการขุดผักที่ปลูกเอาไว้ อาการป่วยของแม่เริ่มที่จะแย่ลงไปเรื่อยๆ ในตอนเย็น แม่อบเค้กให้ลูกชายตามที่สัญญาเอาไว้ เธอให้ลูกชายร้องเพลงและเป่าเค้กเพื่อขอพร เด็กชายไม่ยอมบอกแม่ว่าเขาขอพรอะไร เพราะกลัวว่ามันจะไม่กลายเป็นจริง หลังจากนั้นแม่ก็ได้เปิดไฟล์เสียงที่เธอและพ่อของเด็กชายทำเอาไว้ พวกเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแพะที่วิ่งเข้าไปในป่า ซึ่งมีแต่สัตว์ดุร้ายอาศัยอยู่ แพะที่เห็นสัตว์ประหลาดสามารถหลบหนีและกลับบ้านมาได้ พ่อและแม่ของแพะตัวนั้นดีใจมาก พวกเขากอดและสัญญาว่าจะไม่มีวันห่างกันอีก ลูกชายเริ่มตั้งคำถามเรื่องความตายขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่อธิบายก่อนหน้านี้ แม่เล่าให้ลูกชายฟังเกี่ยวกับศรัทธา แต่เด็กชายก็แทบจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร หลายปีผ่านไป วันหนึ่งจู่ๆแม่ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เด็กชายถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง แม่ทิ้งไว้เพียงเทปบันทึกเสียงก่อนที่เธอจะหายตัวไป เธอเตือนลูกชายถึงกฎที่เขาต้องแบ่งปันสิ่งที่หาได้ครึ่งหนึ่งให้กับป่าเสมอ และเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกท้อแท้ เขาจะต้องร้องเพลงที่พวกเขาเคยร้องด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก กฎข้อสุดท้าย คือลูกชายจะต้องไม่ถอดเชือกที่มัดไว้กับตัวเป็นอันขาด เวลาผ่านไป โซโลมอนได้เติบโตขึ้น เขาปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตคนเดียวได้อย่างดีเยี่ยม เขาล่าสัตว์ ตกปลา สับฟืน และตรวจสอบกับดักได้ด้วยตัวเอง เมื่อเขารู้สึกเศร้า โซโลมอนก็จะเปิดเทปเสียงของพ่อแม่และฟัง ขณะที่กำลังทานอาหาร จู่ๆ เด็กชายได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากพุ่มไม้ เขาวางจานและรีบเข้าไปในป่า แต่มันกลับไม่มีอะไรที่ผิดปกติ โซโลมอนสัมผัสได้เพียงว่ามันมีบางอย่างที่อยู่ไกลๆ ก่อนเข้านอน โซโลมอนก็เปิดฟังเสียงที่บันทึกของแม่อีกครั้ง เขานอนไม่หลับ เด็กชายลุกขึ้นและออกไปจากบ้าน เขาได้ยินเสียงร้องอันเจ็บปวดของแพะ โซโลมอนรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป แต่เชือกที่ผูกกับตัวเขาไว้มันกลับถึงขีดจำกัด โซโลมอนสามารถสัมผัสร่างของแพะบนพื้นหญ้าได้ แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีบางสิ่งลากแพะตัวนั้นหายไปในส่วนลึกของป่า ในตอนเช้า โซโลมอนยังคงหวาดผวากับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังพยายามที่จะใช้ชีวิตต่อไป แต่ในวันหนึ่ง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงปืนที่ดังขึ้นมาในป่า เด็กชายรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป เขาสะดุดเข้ากับร่างของกวางที่ตายแล้ว มีชายคนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากต้นไม้ เขาบอกว่ากวางตัวนั้นมันเป็นของเขา โซโลมอนที่หวาดกลัวเริ่มโบกมีดเพื่อป้องกันตัว คนแปลกหน้ากระแทกโซโลมอนที่กำลังสติแตกด้วยปืนไรเฟิลของเขาจนสลบไป เด็กชายตื่นขึ้นในเวลาต่อมา นายพรานที่นั่งอยู่ตรงข้าม ขอโทษที่เขาทำร้ายโซโลมอน เขาอ่านชื่อบนมีดและคิดว่าเด็กชายชื่อว่าลูคัส แต่เด็กชายก็บอกว่านั่นคือชื่อพ่อของเขา นายพรานขอโทษอีกครั้ง โดยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เด็กชายหวาดกลัว เขาสังเกตเห็นเชือกที่ผูกติดกับเด็กชายเอาไว้ พรานป่ามีชื่อว่าแหง เขาถามว่าทำไมเด็กชายถึงมาอยู่ในป่านี้คนเดียว พ่อแม่ของเขาอยู่ที่ไหน โซโลมอนไม่ได้ตอบอะไร ฟ้าเริ่มที่จะมืดลง นายพรานขอที่จะพักที่บ้านของโซโลมอน เขาเสนอที่จะให้ยาแก้ปวด และทำอาหารให้เป็นการแลกเปลี่ยน แหงตรวจสอบบ้านจากด้านใน เขาตระหนักได้ว่าเด็กชายไม่เคยออกจากขอบเขตป่านี้มาเลยตลอดชีวิต เขาไม่รู้เกี่ยวกับโลกภายนอกอันกว้างใหญ่ เด็กชายเปิดฟังข้อความสุดท้ายของแม่ เขารู้สึกอึดอัดเมื่อต้องมีคนแปลกหน้ามาอยู่ใกล้ แฮงค์พบหนังสือของแม่โซโลมอน มันทำให้เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เด็กชายต้องเผชิญ เขาทำอาหารให้กับเด็กชาย แฮงค์เสนอที่จะพาเด็กชายไปที่เมือง และช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับโลกใบใหญ่ แต่โซโลมอนกลับปฏิเสธ แฮงค์คิดว่าเขาคงผูกพันกับบ้านหลังนี้ เขาถามอีกครั้งเกี่ยวกับพ่อแม่ของเด็กชาย หลังกินอาหารเสร็จ พวกเขาทั้งสองก็แยกย้ายกันไปเข้านอน เด็กชายไม่ไว้ใจแฮงค์ในตอนแรก แต่เมื่อรู้ว่าเขาทิ้งอาวุธเอาไว้ เด็กชายก็เริ่มที่จะวางใจ และคิดว่าแฮงค์อาจพยายามจะช่วยเขาจริงๆ ในตอนกลางคืน ทั้งคู่ก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงที่ดังและน่าสะพรึงกลัว มันคล้ายกับเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครรู้จัก แฮงค์ออกไปพร้อมกับไฟฉายและปืนไรเฟิล เขาพยายามตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น รอบๆบ้านมันเงียบสงบ แฮงค์พบรอยเลือดที่โคนต้นไม้ มีสัตว์จำนวนหนึ่งตายที่นั่น แฮงค์สังเกตเห็นบางสิ่ง เขายิงเข้าไปในพุ่มไม้ แต่สิ่งมีชีวิตนั้นกลับหนีไป พร้อมกับคำรามด้วยเสียงที่น่าสะพรึงกลัว แฮงค์รีบกลับมาที่บ้าน เขาได้พบกับโซโลมอนที่อยู่ในสภาวะที่หวาดกลัว เด็กชายส่ายหน้า พร้อมกับฮัมเพลงที่เขาเคยร้องกับแม่ ตอนนี้พวกเขาปลอดภัยแล้ว แฮงค์สัญญาว่าเขาจะพาเด็กชายออกจากป่า เพื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่ต้องหวาดกลัว ในตอนเช้า แฮงค์พบโซโลมอนที่อยู่ในโรงเก็บของ เขาเสนอที่จะช่วยซ่อมมัน พวกเขามีวัสดุที่จำเป็นทั้งหมดอยู่แล้ว ที่เหลือก็เพียงแค่ต้องหาโซ่มาใช้ในการผูก โซโลมอนเล่าว่าเขาเคยพบโซ่ในป่า ในตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาพาแฮงค์ไปยังจุดนั้น แฮงค์ประหลาดใจมากที่ได้เห็นเด็กชายที่สามารถเดินป่าได้อย่างชำนาญ โดยการใช้เชือก เด็กชายอธิบายว่ามันเป็นหนทางเดียว ที่เขาจะเอาชีวิตรอดได้ ในไม่ช้า พวกเขาก็มาถึงสถานที่ที่เด็กชายเคยพบโซ่ แฮงค์คว้ามันไว้และเริ่มดึง เขาตระหนักได้ว่ามันผูกติดอยู่กับบางสิ่ง เขาตามมันไปจนได้พบกับโพรงบางชนิดที่อยู่ไกลๆ แฮงค์รีบตัดโซ่ออกและถอยกลับไป ทั้งสองกลับมาซ่อมแซมโรงเก็บของ เด็กชายเข้ามาและขอชิ้นส่วนเนื้อกวางที่แฮงค์ล่ามาได้ เขาโยนมันเข้าไปในพุ่มไม้ นั่นสร้างความประหลาดใจให้กับแฮงค์เด็กชายอธิบายว่ามันเป็นกฎทุกอย่างที่นำมาจากป่าจะต้องถูกแบ่งกลับไป มันคือสิ่งที่พ่อแม่ของเขาสอนเอาไว้ แฮงค์เชื่อว่าสิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับสัตว์ร้ายที่พวกเขาได้ยินในเวลากลางคืน แฮงค์แนะนำให้พวกเขาวางกับดักสำหรับสัตว์ประหลาด เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กชายจะปลอดภัย เขาขยายเชือกให้กับเด็กชาย เพื่อให้เขาไปไกลได้มากยิ่งขึ้น ทั้งคู่มุ่งหน้าไปทิศทางที่แฮงค์เห็นสัตว์ร้ายที่ไม่รู้จักเคลื่อนตัวไปมา พวกเขาไปถึงขอบของพื้นที่ที่ทำเครื่องหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นจู่ๆก็มีบางสิ่งที่ไม่รู้จักคว้าเชือกและเริ่มดึงโซโลมอน แฮงค์รีบไล่ตามเด็กชายและช่วยเขาเอาไว้ แฮงค์รีบพาตัวโซโลมอนกลับไปที่บ้าน เขาพยายามทำให้ชายหนุ่มสงบลง สัตว์ร้ายจะไม่มีวันเข้ามาในบ้าน พวกเขาจะจับมันด้วยกับดักที่พวกเขาวางเอาไว้ แฮงค์พบไดอารี่ของแม่ของเด็กชาย เขาเสนอที่จะอ่านมันให้โซโลมอนฟัง เด็กชายตั้งใจฟังด้วยรอยยิ้ม ไดอารี่นั้นเต็มไปด้วยประโยคที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆแฮงก็หยุดอ่าน มีความจริงอันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกเขียนเอาไว้ในนั้น แฮงบอกว่ามันดึกแล้ว พวกเขาควรที่จะรีบเข้านอนเพื่อเอาแรง โซโลมอนฟังบันทึกของแม่ก่อนที่จะนอน หลังมั่นใจว่าเด็กชายหลับไปแล้ว แฮงก็รีบออกจากบ้าน และมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่พวกเขาพบโซ่ เขาเข้าใกล้โพรงลึกลับ และได้เห็นกองกระดูกจำนวนมากที่อยู่ข้างหน้า มันคือที่ซ่อนของสัตว์ร้าย โซโลมอนตื่นขึ้นมา เขาตกใจมาก เมื่อพบว่าแฮงได้หายตัวไป แฮงพร้อมปืนไรเฟิลค่อยๆเดินเข้าไปในโพรง เขาได้พบกับสมุดบันทึกที่คล้ายกับเล่มที่อยู่ในบ้านของโซโลมอน เสียงกระสุนปืนดังขึ้นในป่า โซโลมอนรีบวิ่งตามเสียงนั้นเข้าไปในป่า เขาสะดุดเข้ากับกระเป๋าเป้สะพายหลังของแฮง ความยาวของเชือกสิ้นสุดลง โซโลมอนตัดสินใจถอดเชือกเพื่อออกไปตามหาแฮง เขาคลานไปรอบๆ จนได้พบเข้ากับร่างที่ไร้ชีวิตของแฮง โซโลมอนร้องไห้คร่ำครวญออกมา ตอนนั้นเองเด็กชายก็รู้สึกได้ถึงใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว กลับกลายเป็นแม่ของเขา เธอกำลังจะจัดการเขา แต่โซ่กลับรั้งเธอไว้ โซโลมอนเริ่มฮัมเพลงในวัยเด็กเพื่อขับไล่ความกลัว ทำนองนี้ทำให้แม่หยุดนิ่ง และเมื่อเธอเริ่มฮัมเพลงตามเด็กชาย โซโลมอนก็จำได้ และรู้ได้ทันทีว่าสัตว์ร้ายที่อยู่ตรงหน้าคือแม่ของเขา เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเธออย่างระมัดระวัง แต่เธอกลับพุ่งเข้าใส่เด็กชายที่กำลังถือมีดอยู่เพื่อจบทุกอย่าง จู่ๆโซโลมอนก็ไอขึ้นมาอย่างหนัก เขาเอนตัวพิงต้นไม้เพื่อพยายามจะฟื้นตัวจากทุกสิ่งที่เขาเผชิญ ทันใดนั้นเด็กชายก็ได้ยินเสียงร้องของอีกา เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงตาของเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนไป คำสาปได้ถูกส่งต่อมาสู่เด็กชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครอบครัวของเด็กชายนั้นเหมือนกับถูกคำสาปที่ทำให้ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ร้ายไร้สติ พ่อเป็นคนแรกที่กลายเป็นสัตว์ร้าย แม่รู้เรื่องนี้จึงล่ามเขาเอาไว้ในส่วนลึกของป่า แต่ความผูกพันก็ทำให้เธอยังคอยให้อาหารเพื่อเลี้ยงชีวิตของเขา เธอพยายามที่จะสอนลูกชายในการเอาชีวิตรอด แต่แล้ววันหนึ่งคำสาปก็ได้ถูกส่งต่อมายังตัวเธอ แม่คิดที่จะกักเก็บคำสาปนั้นไว้กับตัวให้ได้นานที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้วคำสาปนั้นก็ได้ถูกส่งต่อไปยังลูกชาย และมันก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่ล่ามเขาเอาไว้เหมือนครั้งก่อนๆ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ